กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะเห็นบ่าวขวัญทำงานอย่างดุเดือดพี่น้อง <laughs> ดีใจพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เฮือนหรือว่าได้ห้องนอนงามๆ แนวนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ทั้งห้อง ได้ทั้งเฮือนครัว
แม่น
ขอบพระคุณแม่หลายๆ
ได้เฮือนใหม่แต่ว่าปลุกบ่อนเก่าเนาะพี่น้อง ต่อเติมใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวขวัญเพิ่นลำแล้วลำอีกพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยหนึ่ง
ทาสีขาวพี่น้อง
เห็นไผอีก
พอแล้ว
มันเห็นลงมา
มันสิเป็นอันนั้นแล้วบัดนี้มันสิเป็นคลื่นนะ กะโลก็บ่ทันได้ปูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาสิเข้าฮอด 200,000 บาทพี่น้อง เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าแม่ทางเมืองนอกเพิ่นฝากมาให้กะบ่ได้ปูฮอดกะโลพี่น้องเอ้ย ความคิดเฮาน่ะว่าสิได้ปูเนาะพี่น้อง เพราะว่าเงินบักหลายเนาะ สำหรับเฮาน่ะเงินน่ะบักหลายพี่น้อง เงินก้อนบักใหญ่
ดีใจแล้ว บ่เคยได้
บัดพอเฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะ มันกะสิมีอันนั้นแน่บ่พอ อันนี้แน่บ่พอ เฮากะสั่งมา มันได้ลงมือเฮ็ดแล้ว ถ้าบ่สั่งมาก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าช่างมาเฮ็ดแล้วเนาะ ปะน้องวาคิมไว้นำน้องจักจั่นพี่น้องเอ้ย สิมาทาสีซอยบ่าวขวัญ สิได้ทาบ่ ลูกชายก็ดื้อแท้ๆ
มาแล้วบ่
ไม่ได้เฮ็ดก็เอื้อย ทางนอกนี่เพิ่นสิเจาะ แต่ก่อนน่ะเป็นช่องลมเนาะบ่าวขวัญเนาะ แม่นบ่ แล้วก็มาเจาะเฮ็ดประตูสามมันบ่อนพี่น้อง สามป่อง มันก็เลยเป็นเงาเนาะบ่าวขวัญเนาะ ถ้าเฮาทาสีทับมันก็สิบ่เห็นดอกพี่น้อง นี่แหละ ทาไว้ ถ้าเฮาทาสีขาวไว้ บัดเฮามีเงินเฮาก็อยากมาทาสีอันอื่น มันก็จับนั่นเนาะ บ่าวขวัญ ช่างเพิ่นบอกมาพี่น้อง ถ้าเพิ่นเคยไปหาเฮ็ดหั้นนะ อันนี้ห้องกลางพี่น้อง สิพาไปเบิ่งห้องแม่ใหญ่ห้องยายเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ยังสิได้พากันเอาผ้ามาสูบน้ำมาเช็ดประตูนี่ มันนั่นแบบถืกขี้ตมเนาะ ฝนตกฟ้าลง อันนี้ห้องของยายพี่น้อง แทนแทนแทน ทางเทิงเป็นจั่งใดพี่น้อง เพดานงามบ่ มีดอกไฟให้อีกพี่น้องเอ้ย ดอกไฟก็ดอกละหลอด หลอดละ 100 150 พี่น้อง ซื้อแบบถืกกันเลยเนาะ เอาที่ว่ามันไต่ได้และเฮาใช้ได้ก็โอเคเลยเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ โอ้ย น้องมวยดีใจจนสั่นพี่น้อง บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อ มีแต่นอนมาเอาอันตู้คั่นเอาเฮ็ดห้องพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ อันแบบ แม่เพิ่นมาสานฝันให้เป็นจริงหั้นนะพี่น้อง ขอบพระคุณแม่หลายๆ เด้อ ให้แม่เข้ม แม่เข้มแข็ง <laughs> ให้แม่แข็งแฮงเนาะ มีสุขภาพแข็งแฮง ร่ำรวยร่ำรวยแม่เอ้ย น้องมวยหมดคำสิบรรยายพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันปูกะโลคือกันเนาะ เฮาบ่ทันได้ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อันนี้คือห้องของยายพี่น้อง อัดไว้ เฮาก็บ่ทันได้เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเนาะพี่น้อง ยังอุยุอิญิอยู่ มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นห้องของน้องวาคิมน้อย บ่าวขวัญและน้องมวยพี่น้องเอ้ย อาจสิมืดแน่เนาะ เพราะว่าปิดประตูหน้าต่างเนาะ ประตูหน้าต่างก็สิมีสองด้านพี่น้องเอ้ย
เอานี่
นี่แหละพี่น้อง หลังจากช่างเพิ่นเมือแล้ว บ่าวขวัญเพิ่นก็จับไม้อันหยังลูกกลิ้งบ่ มาเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจ้างเพิ่นส่ำที่เฮาเว้ากันเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มาซ่าให้เฮาดอกพี่น้อง
พี่น้อง มีแต่เวียกเฮาเก็บกวาดบัด
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดแล้ว แล้วเรียบร้อยแต่ว่าเนาะ
แม่น
ก็จ่ายเงินเพิ่นไปแล้วพี่น้อง ตีเพดานนี่น้องมวยลืมเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง ค่ามือช่างนั้นคนละอย่างกันกับอันยกมุงโครงหลังคาเนาะ บ่าวขวัญเนาะ ยกมุง ยกโครงมุงหลังคาแล้วก็
เฮือนไผนี่ก็คนละอย่าง
แม่น ก็เฮือนไผที่น้องมวยบ่ทันได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นซะพี่น้อง ก็คนละราคา ตัวนั้นน่ะราคา 3,500 พี่น้องเพิ่นเอานำ ส่วนราคาตัวนี้ก็เพิ่นเอานำห้องละ 1,000 บาทพี่น้อง ของน้องมวยอันห้องนี้น้องมวยว่าสิใส่สีขาวแหละพี่น้องเอ้ย ว่าแนวใดพี่น้อง ว่าน้องมวยมักสีขาวเนาะ อีหยังสีหยังเฮ้ย สีแดงๆ นี่ สีตะปูบ่ ตะปูซึมบ่นี่ นี่สีแดงๆ นี่นะ เออ โอ้ย ไขบ่ได้พี่น้อง เด้ ฮะ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ห้องน้องมวยเปิดออกมาก็สิประมาณนี้เนาะ ห้องแม่ใหญ่หรือว่าห้องกลางก็คือกันพี่น้อง นี่แหละ ก็ออกไปจนคุ้งห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เฮือนไผหลังน่ะ ก็รวมแล้วพี่น้อง ค่าช่างนั่น เฮาเฮ็ดห้องนอนแล้วก็เฮือนครัวตัวนั้นตัวใหญ่นะก็ 32,000 แล้วก็ตีเพดานนี่ก็ 3,000
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็สวัสดี ทาเองพ่อแม่พี่น้อง สีก็ขี้ร้ายแหน่หน่อยหนึ่ง
ส่วนเฮือนไผอีกก็ 3,500 พี่น้องเอ้ย สียังบ่ทันได้หมดนี่ บ่าวขวัญเอิ้นมาหามตู้เลยพี่น้อง ตู้เสื้อผ้าบ่แม่น ตู้เครื่องเฮือนนั่นแหละพี่น้อง ของแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ หาม เจ้าสิทานะ เจ้าสิทานี่ นี่ตัวนี้ฮะ
เออ
มีแต่เวงออกมาพี่ถือตัว
เออ
เดี๋ยวน้องมวยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนครัวหลังใหญ่พี่น้อง เด้นี่ หลังเก่าแหละพี่น้อง บ่อนเก่าแต่ว่าปลุกใหม่ ก็สิสูงกว่าเก่าแล้วก็งามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ที่น้องมวยว่าจ้างคนละราคาพี่น้อง อันนี้สิเป็นเฮือนไผเฮือนครัวบ่อนนั้นดังฟืนดังไฟพี่น้อง น้องมวยก็จัดแจงใหม่พี่น้อง ซื้อกระปุกซื้อหยังมาไว้ใส่ข้าวคั่วหัวหอม จัดแปลงครัวใหม่ เป็นไดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นใส่ตะนางเหล็กพี่น้องเอ้ย ต่อออกมา รวมกันเลยกับห้องน้ำพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดให้คักเด้พี่น้องเพิ่นว่าบ่ให้อันย่างแข่งฝนไปห้องน้ำเลยเพิ่นมุงให้นะ ตัวนี้ก็เฮ็ดฮอดแต่นี้เนาะ ทุกอย่างยังบ่ทันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่น้องมวยรีวิวให้เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วก็รีวิวเลยพี่น้องเอ้ย
เหลือเป็นตับเป็นตับ
เหลือบ่นี่ เหลือก็เอาไว้ตีสิแถวนี้ยังสิเฮ็ดนั่นแถวนี้
ถ้ามาได้น้องมวย
หึ
เรือน อืม
สีบ่พอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดเข้มเกิน เพิ่นเฮ็ดแบบบ่ได้จาวน้ำเลยเนาะบ่ขวัญ
แม่
ทาอันเพดานให้เด้พี่น้องเพราะว่า ให้มันจาง
ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้จ้ะ
ปกติสี
เอาเขาทาเองเขาทาเองโอ้ย
ย่านนั่นแหละ ปกติสีกล่องหนึ่งบ่ขวัญเพิ่นว่าสิได้หมดเฮือนหมดหลังเฮือนเลยพี่น้องเพิ่นเคยทา
จนหยวกเด้เพิ่นบ่ได้ใส่อันนี้ข่อยมาทาได้นี่
อืม
แม่นเด้ มันเข้มคัก เบิดละสีก็เลย
ถ้ากล่องน้อยสิบ่พอบ่ซะ
บ่พอแล้ว
สีขาวนะว่าเฮือนอันนั้นอยู่หลาย
เอาแต่เฉพาะเฮ็ดใหม่นี่บ่
อืม เพราะว่าเฮือนหลังเก่ามันก็มีอันนี้เด้มีสีชมพูเจ้าน่ะมาทาใส่มันก็ติด
มันก็ได้มี สิทาข้างนอกคือข้างใน ข้างนอก ฮะ
ทาข้างนอกก่อนก็ได้
ไปเอาอยู่นอกเนาะ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยสร้างของบ่ทันได้เลิกงานเมื่อซ้ำฝนตกค่ำก่อน แดด2-3มื้อหาก็มาตกอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวเรือนี่ ติดอันนั้นนะ
ส่วนตัวนี้พี่น้องเอ้ยความคาดหมายของเฮานะว่าสิได้ทุบเนาะบ่าวขวัญ
แม่น
เพราะว่ามันแตกอันนี้แม่ใหญ่เพิ่นเอาปูนมายาพี่น้องแต่แม่นบ่อันนะ แผ่นตัวนี้บ่คือหมู่พี่น้องเอ้ย พู้นแหละบัดมีเงินพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้เฮ็ดใหม่ตัวนี้
เอากิ่งเดียวกิ่งเดียวเนาะ
นะพี่น้องน้องมวยก็สิได้ขออนุญาตไปทาสีซอยบ่าวขวัญก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ปัดกวาดเฮือนเรียบร้อยแล้วน้องมวยสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะรีวิวแต่ส่ำนี้มื้อนี้พ้อกัน คลิปหน้ากลับสบายดี